สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้เราอยู่กับ Yamaha YZF-R7 นะครับซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลองขับขี่เจ้าคันนี้ดูนะครับว่าการใช้งานตัวรถเป็นยังไงนะครับแล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับกับเครื่องยนต์ขนาด 700 cc 2 สูบข้อเหวี่ยงแบบ Cross Plane Crankshaft ซึ่งแน่นอนว่าการดีไซน์เครื่องยนต์แบบข้อเหวี่ยง Cross Plane นะครับก็จะให้อัตรา แรงบิดในรอบต่ำเนี่ยที่ดีก็มันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันเลยดีกว่าครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับคำราม ค่อนข้างจะโหดเลยอันนี้ขนาดท่อเดิมนะเนี่ย ในการใช้งานนะครับก็จะมีในส่วนของหน้าปัดตัวรถเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับก็แนะนำว่าการใช้งานเนี่ยควรจะวอร์มเครื่อง ก่อนเดินทางนะครับสัก 70-80 องศาเนี่ยก็ ค่อยซัดค่อยเริ่มใช้งานนะก็เราก็จะขี่ไปแบบชิวๆเรื่อยๆกันก่อน นี่ครับที่หน้าปัดตัวรถเขาจะมีวัดอุณหภูมิอยู่ ด้วยดีไซน์ของตัวรถนะครับ การ คล่อมมาเนี่ยการขับขี่จับแฮนด์อะไรแล้วความรู้สึกนี่ หมอบเลยครับ ถ้านั่งค่อนข้างจะก้มนิดๆนะครับ น้ำหนักเนี่ยจะลงไปที่แขน ทั้งสองข้างเนี่ยแบบ คือเอาง่ายว่าถ้าขี่ช้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเก่งๆไม่เมื่อยนะ ตัวถังน้ำมันนะครับเราก็จะหนีบถังอยู่ประมาณนี้นะ เราขี่ชิวๆวอร์มเครื่องไปก่อนครับ ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่นั่งคล่อมครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันกระชับมากเลยนะคือ เวลาเราวิ่งไปตามรอยต่อของ พื้นถนนเราจะ สัมผัสได้นะครับถึง ถึงความเรียบไม่เรียบของถนนเนี่ยเราจะสัมผัสได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าช่วงล่างมันค่อนข้างจะ แน่นมากๆมันจะไม่ได้นุ่มสบายนะครับบอกก่อนเลยว่ารถสไตล์นี้ ไม่มีคำว่าโช้คนุ่มแน่นอน การ control รถนะครับค่อนข้าง ควบคุมได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยมีน้ำหนักไม่สูงมากนะครับ น้ำหนักตัวรถ ผมว่ามัน กำลังโอเคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมา ขยับ step รถนะครับมาเป็นคลาสนี้ น่าจะขี่ได้ไม่ยากนะสำหรับคนที่ขี่คลัตช์มือเป็นเนี่ยผมว่าขี่ได้ทุกคน นี่ครับตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ก็ พอได้แล้ว มุมองศาของ แฮนด์นะครับ มุมเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะแคบ เวลาเลี้ยวเราจะต้องใช้วิธีการเอียงตัวรถเอานะครับจะเห็นว่าแฮนด์เนี่ย มุมเลี้ยวแคบมากเวลายูเทิร์นอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยขี่ตรงนี้นะสำหรับคนที่เคยขี่อยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ รถคันนี้นะครับที่หน้าปัดเดินไมล์เนี่ยเขามีรอบเครื่องยนต์มาให้ ที่ 11,000 รอบนะครับแต่ว่า redline เนี่ยจะเริ่มจาก 10,000 รอบขึ้นไป ผมไม่แน่ใจนะว่ามันตัดรอบอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราลองดูอีกทีครับว่า มันสามารถใช้รอบเครื่องยนต์ได้ประมาณไหนนะครับ แต่เท่าที่ขี่มาเนี่ย รอบเครื่องยนต์ใช้งาน 5-6 พันรอบนะครับก็มีกำลังความเร็วแบบเหลือๆแล้วนะ แรงบิดในรอบต่ำค่อนข้างดีครับ คือเปิดเนี่ยมาเลยนะ อันนี้เกียร์ 4นะครับ ในเกียร์สูงๆเปิดยังมาแบบง่ายๆเลย ปกติขี่แต่รถเล็กครับวันนี้เราเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ เนี่ย ดึงเอาเรื่องครับ คือขี่ครั้งแรกตกใจเลยนะ ตอนนี้เริ่มชินนะครับขี่มา สักพักหนึ่งประมาณ 200-300 โลแล้ว เป็นรถที่ขับขี่ผมว่าขับสนุกนะ เนี่ยคือดึงแบบ ดึงเอาเรื่องครับ ผมต้องขอหมอบนะคือปกติขี่รถจะไม่ค่อยก้มนะแต่รถทรงนี้มันต้องก้มๆนิดๆอ่ะ นี่เกียร์ 4นะครับ เกียร์ 4เมื่อกี้แตะ108แล้ว นะ ดูนะครับคือผมอาจจะไม่ได้ดูหน้าไมล์มากนะเพราะว่ามันค่อนข้างเร็ว ถือว่า ขับสนุกมากๆครับอันนี้อัตราเร่งแค่แบบสั้นๆนะ คือผมว่ามันค่อนข้างจะเพียงพอนะสำหรับคน ที่ใช้แบบขับขี่ยาวๆแล้วก็อาจจะขับสนุกๆบ้างนะครับ เมื่อกี้ 4-5 เกียร์ก็ หน้าไมล์ก็แตะ200ครับ รู้สึกรอบจะตัดอยู่ที่ 10,000 นะเมื่อกี้ถ้ามองไม่ผิด โอ้โห แล้วช่วงล่างดีมากๆคือเอาอยู่คือแบบรู้สึกว่า ตัวรถเนี่ยมันเกาะถนนดีมากๆนะครับบวกกับยางที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ โอเคเลย เราอาจจะลองคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าความเร็วมันค่อนข้างจะสูงนะ ถนนก็อาจจะไม่ได้แบบ support อะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าเจ้า YZF R7 คันนี้เนี่ย มีอัตราเร่งและสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ จัดจ้านขนาดไหนนะ คันนี้ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆจากศูนย์เลย ความร้อนของเครื่องยนต์ที่แผ่ออกมาบริเวณขานะครับก็มีพอสัมผัสได้นะคือถ้าเกิดขี่ช้าๆเนี่ย ร้อนครับ รถพวกนี้จะต้องเขาเรียกว่าอะไรขี่ช้าจะร้อน ต้องมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับถึงจะระบายความร้อน ออกไปได้ดีนะ นะครับการ control รถอะไรเนี่ยค่อนข้างจะดี คือเร่งแซงนี่หายห่วงเลย ในรอยต่อถนนนะครับที่มีการปะบนท้องถนนเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึง ทุกรอยต่อความไม่เรียบของถนนนะครับ แล้วเบรกค่อนข้างจะ เอาอยู่เลยนะ ความเร็วระดับนี้นะครับเบรกสำคัญบวกกับ engine brake ของรถนะครับที่เป็นรถ ด้วยเครื่องยนต์เนี่ยเขามีแรงบิดสูงแล้วเพราะฉะนั้น engine brake ของรถเนี่ย มันจะเยอะตามไปด้วยนะครับทำให้เราขี่ง่ายเวลายกคันเร่งเนี่ย รถแทบจะถอยลงมาแบบเร็วมากเลยนะ ทำให้เราไม่ต้องเบรกหนักมากนะครับยกคันเร่งก็ชะลอรถได้ระดับหนึ่งแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการขับขี่ YZF-R7 นะครับ วันนี้เรามาลองให้เพื่อนๆดูแบบหอมปากหอมคอนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ลอง top speed อะไรนะ เพราะว่าถนนอาจจะ ไม่ได้ ดีมากนัก เดี๋ยวอาจจะค่อยลอง หาสถานที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้นะครับ ลองให้ดูอีกที เมื่อกี้ก็ใช้แค่เกียร์ 5 นี่ก็ทะลุ 200 ไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ